เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota ปี 2008 ครับ หล่อๆอย่างนี้ขายเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองรถบ้านพร้อมใช้ได้เลยครับปี 2008 ขายเงินสดนะครับขายเงินสดอย่างเดียว 59,000 บาทครับ หน้าตาอย่างนี้สุดคุ้มเลยไปขี่กันหล่อๆเลยครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง 3S นะครับคันนี้เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆ ขออภัยนะครับน้ำมันบวก NGV นะครับน้ำมันกับแก๊ส NGV แอร์เย็นช่วงล่างดีมีสเกิร์ตล่างรอบคันครับชุดแต่งรอบคันรถโดยรวมและพร้อมใช้งานได้เลยเจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับสบายใจหายห่วงได้ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับรีวิวดูกันเรื่อยๆเครื่อง 3S นะครับ 3S ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็น 2,000 ซีซีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ครับคันนี้มีบริการขับส่งด้วยครับแต่ยังไงก็ควรไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับก็ต้องไปดูทดลองขับกันก่อน 59,000 บาทเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยสนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ครับเกียร์ออโต้ เบาะหนังสภาพใหม่ครับเบาะหนังหุ้มมาใหม่ กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดกว้างขวาง ห้องเครื่องก็ตามนี้ครับ ใช้แก๊ส NGV ประหยัดสุดๆเลยครับเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ